น้องจะได้ไม่ยืนนาน
นึกว่าจับเวลา ว่าแบบจะจับเวลามันจะได้แบบ นนนเป็นยังไงบ้างเพิ่งปล่อยเพลง
ครับ ครับเพิ่งปล่อย
MV ด้วยเป็นไง
MV ครับเพราะ MV เป็น MV ตัวสุดท้ายของอัลบั้มเซเว่นครับผมก็ ใช้คำว่าอะไรดีอะ เหนื่อย
เหนื่อย
เหนื่อยและคิดว่าหวังว่าทุกคนน่าจะชอบกันอะไรอย่างเงี้ยมันก็ค่อนข้างยากนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยด้วยสิ่งที่เราอยากจะทำกับทีมกับ คนทำงานข้างหลังอะไรอย่างเงี้ยเราก็ เรียกว่า อะไรดีอะ challenge พวกเราทุกคนเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยครับ
น่าจะเป็น
ก็ดีใจที่หลายๆคนก็ชอบกับ MV ตัวนี้
น่าจะเป็น MV ที่แบบว่าระดมสมองกันแบบสุดๆเลยตั้งแต่ทำมาตอนนี้
สุดๆครับ แล้วก็วิธีการทำงานค่อนข้างยากมากๆเราใช้เวลานานกว่ามากๆอะไรอย่างเงี้ยครับ
ยังไงมันมายังไงไอเดียในการแบบ
เราโยนไอเดีย ให้ทีมเป็นแบบว่าเราอยากได้แบบด้วย feel ดนตรีเรามีความเราใส่ element ของความแบบบลูความ R&B บางอย่างลงไปในเพลงให้มันผสมกับความร็อกของ ด้วยตัวคอนเซ็ปต์บั้มอะไรอย่างเงี้ยครับมันก็เลยแบบว่าเราอยากได้เป็น บาร์แจ๊ส feel แบบบาร์แจ๊ส feel แบบว่าเออแบบมีความแกสบี้หน่อยๆมีความแบบว่าดู luxury ประมาณนึงอะไรอย่างเงี้ยแล้วเหมือนทางทีมทางพี่ออมผู้กำกับเนี่ยเขาก็โยนไอเดียมาว่าแบบว่าเออทำแบบ ทำขาวดำไหมทำขาวดำเป็นแบบว่าเป็น feel แบบวัน Judgment Day อะไร
พี่ออมนี่ผู้กับผู้บุญเหมือนกัน
ตอนนี้ ใช่ครับตอนนี้เป็นอย่างนั้น ตอนนี้เป็นอย่างนั้นตอนนี้พี่ออมเป็นผู้กำกับผู้บุญไปละ
เป็นอย่างนั้นไปเลย
ใช่ครับ ใช่แล้วก็คิดว่าเดี๋ยวน่าจะทำกันอีกหลาย ๆ ตัวเหมือนกันครับใช่
เพราะเมื่อกี้เราบอกว่าไม่เอาอีกแล้วเหนื่อยแล้วแบบนี้ไม่เอาอีกแล้ว
High Concept High Concept จะไม่เอาอีกแล้ว
ไม่แล้วเก็บแล้ว
ไม่เอาอีกแล้ว อาจจะ MV ต่อไปคือ rom-com ง่ายๆเลย
อ่า
เล่าเรื่องความสัมพันธ์เลยเล่าเรื่องความสัมพันธ์ง่าย ๆ ดูง่าย ๆ ดูกันชิวๆไม่ต้องถ่ายกันหนัก ไม่ต้องแบบว่า high concept ไม่ต้องละไม่เอาละ
ไม่อะพอทำออกมาแล้วมันภูมิใจนะ
มันภูมิใจภูมิใจ แต่มันเหนื่อย
สุดท้ายอาจจะอดไม่ได้ก็ได้นะ
อะไรนะ
สุดท้ายอาจจะอดไม่ได้
ผมก็รู้สึกว่าเป็นอย่างนั้นแหละ ผมรู้สึกว่าเป็นอย่างนั้นแหละจากที่ทำมาหลายๆอันแล้วอะไรอย่างเงี้ยครับใช่
แค่เสียงในหัวอยู่ดี
แพ้เสียงในหัวอยู่ดี ถ้าเราคิดอะไรได้เราก็อยากทำเลย
พอเรารู้สึกว่ามันเป็นการปิดจบอัลบั้มของเราที่แบบรู้สึกยังไง
โอ้ สมบูรณ์แบบครับสมบูรณ์แบบที่สุดเลยแล้วรู้สึกว่ามันก็ ตอบโจทย์ทุกอย่าง ตอบโจทย์ทุกอย่างในการเป็นMV ตัวที่3ของอัลบั้มอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็มันก็สามารถเล่าเรื่องคอนเซ็ปต์อัลบั้มที่เราอยากจะเล่าได้อย่างครบถ้วน แล้วก็เป็นภาพ น่าจะเป็นภาพใหม่ๆที่ใครน่าจะไม่อาจจะไม่ค่อยได้เห็นกัน
เพราะมันเป็นภาพที่โชว์ตามตัวนั้นด้วยแหละ
ใช่ขาวดำด้วยนางเอกสามคนด้วยอะไรอย่างเงี้ยใช่
เห็นไหมเลยจัดเต็มเลย
ใช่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 
ทุกอย่าง พอเป็นเรื่องเพลงเนาะเดี๋ยวปีหน้าประกาศแล้วคอนเสิร์ต RISER ด้วย
ครับคอนเสิร์ต RISER ครับ
ยังไงมีอะไรอยากจะพูดไหมคะสำหรับคอนครั้งนี้
ก็ เราดูแล้วกันครับเราดูแล้วกัน
ทำไม ทำไมคะ
มีแฟนชวนแฟนมาดูเพราะว่ามันเป็นวันวาเลนไทน์
ว้าว
พามาเดทแบบว่ามีแบบ จะพาแฟนมาโดดก็ได้พาแฟนมาฟังเพลง
อ่า
น่ารักสบายๆน่ารักสบายๆเราก็มีเจมีไนน์
อ่า
เรามีเจมีไนน์ T-Pop หน่อย
อ่า
dance dance หน่อยเราก็จะมีเรามีโฟร์เรามีโฟร์เรามีภูวินก็จะมีกรุ๊ป
อ่า
ถ้าแฟนคุณชอบหนักๆเรามีณนนท์คิดเพิร์ดให้
อืม
ใช่เรามีณนนท์สามคนให้
อันนี้คือมาล็อกเลยไหม นะนนท์
อะไรนะ ก็ตามช่องของคือศิลปิน
อ่า
RISER ทุกคนเนี่ยนะจะมีช่องที่ตัวเองเรียกว่าตัวเองชอบตัวเองถนัดอยู่แล้วแล้วก็ทุกคนก็จะมีทางของตัวเองค่อนข้างชัดเจนเลย
อ่า
ก็จะมีแบ่ง part กันดูแลกันไป
ทักไปชวนเขาหรือยัง
อะไรนะ
ทักไปชวนหรือยังอีกสองหนุ่มเนี่ยที่เขาจะแบบอยู่ในแบบ
ยังไม่ได้คุยเรื่องโชว์อะไรกันเลยอะไรเงี้ยแต่หมายถึงว่ามันก็จะมีเรียกว่าอะไรอ่ะคนที่แนวดนตรีใกล้ๆกันใกล้ๆกันก็จะ
ก็รู้มือกันอยู่มีคนที่รู้
รู้มือกันอยู่มันก็จะมีประมาณนี้อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็อาจจะแบบว่า อาจจะมีอะไรใหม่ๆที่เราจะได้ทำกันอย่างเช่นเดินขบวน เชิดสิงโต
เฮ้ย
เชิดสิงโตหรือว่า
เลยเหรอเฮ้ยใหม่ๆมากเลยนะ
ใหม่ๆ
ในวันวาเลนไทน์อะนะ
ใช่วาเลนไทน์แล้วก็ เอากวางเรนเดียร์มาไถ
อ่า ต่อให้ผ่านคริสต์มาสไปแล้วเราก็จะทำ
สไลด์แจกของขวัญให้กับทุกคนใช่ผ่านไปแล้วเราก็ทำใช่ แล้วก็นั่งบอลลูนขึ้นไปแล้วก็
อ่า
กระโดดลงมา
อ่า
ใส่พาราชูทแล้วก็ กระโดดขึ้นไปใหม่
อ่าอันนี้อาโทรหาทุกคนได้เลยตอนนี้ไอเดียนะนนท์บันเกิดละ
ใช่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 ไม่ต้องโทรหาผมเพราะผมปล่อยผมเพ้อไปคนเดียวเนี่ยแหละ
เออเอ้าแล้วคุณจะไม่มีเวแบบไม่มีโอกาสไปแบบน่ารัก T-Pop แบบจะไม่ได้โพสเขาบ้างเลยเหรอ
เดี๋ยวเราก็ต้องรอดูเราก็ต้องรอดูเพราะว่าตอนนี้ก็เรียกว่าเริ่มทำกันบ้านกันแล้วทุกคนเริ่มทำกันบ้านเริ่มคุยกันแล้วว่า อยากทำอะไรกันเริ่มโยนไอเดียกันแล้วอะไรอย่างเงี้ยผมก็
อ่า
เริ่มแบบเริ่มจัด list จัดอะไรกันแล้ว
ถ้าไม่นับแนวของเพลงที่มันแบบต่างกันเนี่ยแล้วนนท์อยากลอง stage กับใครไหมใน ค่ายเรา ถ้าไม่ติดว่าต้องไปร็อกอย่างเดียวหรืออะไรนั่นแน่
อ่ะถ้ายังไม่เคย collab น่าจะภูวินตั้งศักดิ์ยืนเรายังไม่เคยมี
วินนะ
stage ด้วยกันยังไม่ได้ มีทำอะไรด้วยกันอะไรอย่างเงี้ย หรือว่า ใครอ่ะ เธอแล้วกันไม่เคยขึ้น stage ด้วยกันเลย
หรอ
ไม่จริง
เธอนี่บ่อยมากอยู่แล้วนะ
ไม่จริง ไม่จริงไม่จริงคนนี้
ใช่ไหมเออ
คือตลอดเวลา
เออ
ใช่ใช่ใช่
อ่ะสุดท้ายรายการเข้ากอง Scarlet Heart และเป็นยังไงบ้างอัปเดตให้พี่ฟังหน่อยครับ
เออ
เข้าป่ากันเนาะ
ดุเดือดขึ้นเรื่อยๆดุเดือดขึ้นเรื่อยๆด้วยความที่ เนื้อเรื่องมีความเข้มข้น
ครับ
ค่อนข้างสูงแล้วก็การลงรายละเอียดในหลายๆอย่างนะครับอย่างแบบ เรื่องเสื้อผ้าเรื่อง การพูดจังหวะกล้องนู่นนี่นั่น เซตต่างๆอะไรอย่างเงี้ยมันค่อนข้าง ใช้เวลาประมาณนึงอะไรเงี้ยก็เลยแบบว่าแล้วตอนนี้ก็เลย องค์ชายหลายๆคนเขาเนี่ยเขาก็จะมีภาระหน้าที่ของตัวเองอยู่แล้ว
อ่า
ใช่มันก็จะแบบว่าเรื่องเลิก มีคนนี้คิวยังไม่ได้คนนี้ไม่ได้รอรอรออะไรอย่างเงี้ยเราก็รู้ว่าถ้าได้ก็รีบถ่ายรีบถ่ายรีบไปบางคนวิ่งเข้ากองแล้วก็วิ่งไปทำงานต่อก็มี
อ่าสู้ชีวิตกันแบบสุดๆ
ใช่ สู้ชีวิตกันหมดครับทุกคนทุกคนเต็มที่กันมากๆอะไรอย่างเงี้ยทั้งทีมงาน
สู้ยังไงบ้าง
ทีม ผมอะครับ
ใช่
ผมออกกองก็สู้ที่สุดละ
เออ
ใช่
เพราะว่าเป็นตัวละครที่หลายคนก็เดาถูกเลยว่าเนี่ยแหละบทเนี้ยคือแน่นอนละ
รู้ได้ไง
รู้รู้
รู้ได้ไง
โอ้
รู้ได้ไงเหรอ
อืม
ก็ จะทำให้เต็มที่ครับจะทำให้เต็มที่ครับ
เออไม่พอยิ่งเปิดตัวละครออกมาความกดดันมันยิ่งเพิ่มไหม
ส่วนตัวผมเองอาจจะไม่ได้รู้สึกว่ากดดันเพิ่มเพราะว่าที่มีอยู่มันก็มากเพียงพอแล้ว
มากพอแล้ว
มากเพียงพอแล้วอะไรแต่เราก็รู้สึกว่าเราก็ทำหน้าที่ของเราให้ดีที่สุดแล้วก็ create ตัวละครใน รูปแบบของเราที่ไม่ได้เหมือนกับ เวอร์ชันอื่นๆก็มันก็จะเป็น แสนเทพในแบบของเราเอง
อ่า โอเคใกล้จะปิดปีแล้วปีนี้สำหรับณนนท์อยากเขาเรียกว่าส่งท้ายปีนี้ยังไงบ้าง ปีนี้เป็นยังไงสำหรับณนนท์และปีหน้า
ปีนี้เป็นปีที่ เดี๋ยวพรุ่งนี้ผมมาตอบได้ปะ
เราจะเจอกันไหมล่ะ
ก็เป็นปีที่ได้ทำงานหลากหลายครับแล้วก็งาน เรียกว่าอะไรงานเจอคนค่อนข้างน้อยเพราะว่าก็เข้ากองเข้าอะไรทำงานหลังบ้านก็ส่วนใหญ่อะไรอย่างเงี้ยครับผมก็ ทำบ้าม ทำอะไรก็รู้สึกว่าเป็นปีสนุกดีครับแล้วก็คิดว่าปีหน้าน่าจะ ดุเดือดขึ้นเรื่อยๆมันขึ้นไปเรื่อยๆใช่ครับ
มันขึ้น อ่า โอเคค่ะสุดท้ายค่ะ
ครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ <laughs>
ยิปสอดค่ะณนนท์